ในบทคืออุตุปริสยาวิโนทนะปฏิปฏิ ปฏิอะไรลานะ ลานาลามัตถังนั้น มีอัตถะว่าพระภิกษุกำหนดจิตคิดว่าอาตมาจะเสพเสนาสนะนั้นเพื่อจะครอบงำเสียซึ่งอันตราย ก็ต้องพิจารณาว่า เนี่ยเพื่อจะกันอันตรายนะฮะ คือฤดูเช่นอย่างฝนตกอย่างนี้และจะเสพซึ่งเสนาสนะนั้นเพื่อจะยินดีในกิริยาที่จะหลีกออกจากอารมณ์ต่างๆแล้วเล่นอยู่ด้วยสามารถแห่งพระกรรมฐาน เห็นไหม นี่นะ เนี่ย จะอยู่ในบ้านเราได้ไหม ออกไปอยู่อย่างนั้นแล้ว <laughs> ยังต้องมียังต้องมีอุบายพิจารณาห้ามกันอีกเนี่ย ไปอยู่อย่างนั้นแล้วก็ยังต้องห้ามอีกกิเลสก็มันยังสามารถจะเกิดได้นะคะ ทีนี้อยู่ในบ้านในช่องเราเนี่ย จะไปหวังเลยนะคะเนี่ย ฤดูอันใดนี่ มิได้เป็นที่สบาย หนาวบ้างลมจัดบ้างฝนตกบ้างหรือแดดออกมากอะไรเนี่ยที่จะเข้าไปอยู่ในที่นั้นน่ะเพื่อกันอย่างนี้ จะทำให้ เป็นที่สบายจะทำให้สรีระกายได้ความอาพาธเจ็บไข้และจะทำให้จิตกำเริบต่างๆพระภิกษุก็จะพึงบรรเทาเสียได้ด้วยการที่จะเสพซึ่งเสนาสนะ เพื่อจะบรรเทาเสีย ซึ่งฤดู คืออากาศนั่นแหละค่ะ ซึ่งฤดูอันมิได้เป็นที่สบาย จะกระทำอันตรายต่างๆอย่างนั้น จะไปอยู่ในที่นั้นก็ต้องเพื่ออย่างนี้ อัฏฐ รูปว่า อัฏฐรูปว่าพระภิกษุเสพเสนาสนะเพื่อจะอยู่ผู้เดียวให้เป็นสุข อันหนึ่ง กิริยาที่จะบรรเทาเสียซึ่งอันตรายคือฤดูใช่ไหมคะองค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคตรัสเทศนาแล้วด้วยบทมีคำว่า สีตัสสะ ปฏิฆาตายะ คือว่า คือว่าเพื่อจะบำบัดเสียซึ่งความหนาวในจีวรปัจจัยโดยแท้ ถึงประการฉะนั้นก็ดี ในบทเสนาสนะปัจจัยนี้องค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคตรัสเทศนาด้วยคำอุปมาด้วยจีวรปัจจัยว่า หิริโกปินะ ปฏิฉาธนัตถังพระภิกษุจะปกปิดไว้ซึ่งอวัยวะ ที่จะยังความละอายให้กำเริบ ก็เพราะเหตุเสพซึ่งจีวร ปัจจัย นุ่งห่มไว้เพื่อประโยชน์อันเที่ยง นุ่งห่มไว้ เพื่อประโยชน์อันแท้นั่นแหละค่ะ พระภิกษุจะอยู่ในเสนาสนะ ก็เป็นประโยชน์อันแท้คือจะบรรเทาเสียซึ่งอันตรายประโยชน์อื่นๆนั้น ก็มีแต่ละครั้งแต่ละที บัณฑิตพึงรู้ด้วยประการชนี้เห็นนะเนี่ยนี่จะอยู่ จะอยู่เพื่อว่าเนี่ย คนเดียว ต้องจะอยู่คนเดียวคือว่าไม่ไม่มีผู้คนอึกทึกมากการที่จะเข้าไปอยู่ในที่นั้นน่ะ ก็ต้องเพื่ออย่างนั้น มีเนื้อความในอัปรนัยว่าอะยังวุตตปกาโลอุตุ ฤดูมีประการ อันองค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคตรัสเทศนาแล้วนี้ชื่อว่าอุตุ คือฤดูฝนฤดูหนาวฤดูแล้งอะไรเนี่ย เรียกว่าอุตุอุตุก็หมายหมายถึงฤดูนะคะ ชื่อว่าอุตุแท้จริง ปริ ปริสโย ปนะ ทุวิโท อันหนึ่งอันตรายมีสองประการ คือปากตะปริสใส แปลว่าอันตรายอันปรากฏประการหนึ่งอปติฉันนะปริ สันปริสัย คืออันตรายอันกำบังปกปิดอยู่ประการหนึ่ง อันตรายอันปรากฏคืออันตรายจะบังเกิด มีแต่เนื้อร้าย คือพวก มีไก่ สอนราชสีและเสือโคร่งเป็นอาทิ อันตรายอันกำบัง ปกปิดอยู่นั้นมีอันตรายคือราคะ นี่คือกิเลสภายในนะคะ ภายนอกก็พวกสัตว์ร้ายต่างๆทีนี้ภายในก็มีอันตรายคือราคะ อันตรายคือโทสะนี่เป็นประธานนะคะ ราคะโทสะนี่เป็นประธานย่อมจะทำให้ได้ความเดือดร้อนด้วยแรง ราคะ อะไร ราคะละสริดี และจะทำร้ายให้น้ำใจพึ่งโกรธ ประทุษ ประทุษทารุณเร่าร้อน ปกปิด ปวนอยู่ในสันดาน อันตรายทั้งสองประการนั้นมิได้กระทำอันตรายให้ได้ความอาพาธ อันยุติในกายแก่ภิกษุ อันอยู่ในเสนาสนะอันใด แปลว่าที่จะเข้าไปอยู่ในเสนาสนะอันใดเนี่ย เพื่อเป็นประโยชน์ ยุติไม่ให้ไม่ให้ เนี่ยอันตรายทั้งสองอย่างนั้นเกิดขึ้นนะฮะ อันยุติในกายแก่ภิกษุอันอยู่ในเสนาสนะอันใด และมิได้กระทำอันตรายให้ได้ความอาพาธ อันยุติในจิต คืออันตรายที่เกิดจากกายก็อันตรายภายนอกนี่อันตรายภายในก็คือเกิดในจิต ก็เพื่อจะยุติอันตรายทั้งสองอย่าง คือที่จะเกิดจากกายและกิเลสที่จะเกิดในจิตนะ เพราะเหตุเห็นซึ่งรูปารมณ์ แปลว่าถ้าอยู่ในในหมู่อะ ที่เข้าไปอยู่ในนั้นอ่ะมันไม่มีหมู่ผู้คน อันตรายในจิตเพราะเหตุเห็นซึ่งรูปารมณ์ อันเป็นที่สบายเป็นอาทิ แต่ภิกษุอันอยู่ในเสนาสนะอันใด พระภิกษุรู้ว่าเสนาสนะนั้นป้องกันเสียซึ่งอันตรายได้ดังนี้แล้วคือว่ามันอยู่ในที่นี้แหละกิเลสมันไม่จะได้ไม่เกิดนั่น เพราะว่าไม่ไม่ไปแลเห็นอะไรแต่อะไรสิ่งสวยและไม่สวย ดังนี้แล้วก็บริโภคเสนาสนะนั้น ปฏิบัติ ตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสเทศนาไว้ว่า ปฏิสังขาโยนิโสพิจารณานะคะ พิจารณาว่าเพื่อเหตุอย่างนั้นอย่างนั้นที่จะอยู่นี่น่ะ โยนิโสเสนาสนัง พระภิกษุพิจารณาด้วยอุบายปัญญาแล้วและเสพเสนาสนะ เพื่อประโยชน์จะบรรเทาเสียซึ่งอันตราย คือดูนี่ บัณฑิตพึงรู้ด้วยประการดังนี้ไม่จะใช้อะไรทุกอย่างนี่ต้องใช้ด้วยปัญญาพิจารณาให้ถูกต้องตามธรรมวินัย มีคำวินิจฉัยตัดสินในบทคือกีลานะนิยาแล้วนะคะ เสนาสนะจีวรแล้วบิณฑบาตแล้วสี่อย่างนี้ แล้วก็เสนาสนะก็แล้วทีนี้ทายาใช้ยาก็จะต้องพิจารณาเหมือนกัน คือกีฬา กีฬานะปัจจัยเภสัชปริขาลัง นั้นว่าวัตถุชื่อว่าปัจจัยเพราะเหตุว่าเป็นข้าศึกแก่โลกคือยาน อัฏฐสังวนาว่าวัตถุชื่อว่าปัจจัยนั้นเพราะเหตุยังโลก ให้กำเริบ เพราะเหตุยังโลกอ่าเพราะเหตุยังโลกให้ระงับ คำกล่าวว่าปัจจัยนี้เป็นชื่อแห่งความสบายนะฮะ เพื่อให้มีความสุขความสบาย แต่ว่าไม่ใช่สบายเพราะกิเลส สบายเพื่อ เป็นประโยชน์ เป็นปัจจัย ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน วัตถุอันใดเป็นการแห่งบุคคล อันมีวิชา คำไทยเรากล่าวว่าหมอ เพราะเหตุวัตถุนั้น อันหมอจะพึงตกแต่งเหตุใดเหตุดังนั้นวัตถุอันนั้นจึงมีนามชื่อว่าเภสัชชะ วัตถุที่เป็น กรรมแห่งหมอ คือปัจจัยอันเป็นค่าศึกแก่โลกชื่อว่ากิยานะปัจจัยเภสัช คือว่าให้ถือว่า ยาเนี่ยเหมือนกับหมอ วัตถุเนี่ยเหมือนกับหมอสำหรับจะได้บำบัดโรค ในร่างกายเพื่อให้พ้นจากความทุกข์ มี เนี่ยมีอัฏฐะมีอัฏฐรูปว่าเวลาจะใช้ยาน่ะต้องพิจารณาอย่างนั้นนะ มีอัฏฐรูปว่าการแห่งหมออันเป็นที่สบายแก่ภิกษุอันเป็นไข้นั้น มีน้ำมันและน้ำผึ้งและน้ำอ้อยเป็นอาทินี่พวกยาที่จะบำบัดโรคอ่ะ หิวเนี่ยก็ถือว่าเป็นโรคเหมือนกันนะฮะเนี่ย อันเนี้ยมีอะไรน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้นนะ ที่ ที่อนุญาตไว้เนี่ยมีอะไรบ้างมีน้ำอัฐบาลอะไรแปดน้ำแปดอย่างนี่เป็นต้นนะฮะ อันหนึ่งเครื่องแวดล้อม อันมาแล้วในพระบาลีมีคำกล่าวว่าณครัง สุปริคิตัง เมื่อนายช่างสร้างพระนครนั้นย่อมกระทำกำแพงแวดล้อมพระนครนั้น ถึงเจ็ดชั้น เป็นต้น นี่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็ย่อมตรัสเทศนาเรียกชื่อว่าปริขาโล ปริขาร อันหนึ่งเครื่องประดับอันมาในพระบาลีมีคำกล่าวว่าระโถ เสตะปริขาโล ลด ลด รถคือพระอริยมรรค บริขาระ เครื่องประดับคือศีลอันบริสุทธิ์ ทางมรรคผลนะคะมรรคผลน่ะเป็นทางจะไปสู่ พระนิพพานทางบรรลุพระนิพพานแล้วก็มีศีลวินัยที่ได้อธิบายมาแล้วเนี่ย บริสุทธิ์นี่เป็นเครื่องประดับ เป็นเครื่องประดับรถนะ มีฌานเป็นเพลาคือสมาธิ มีความเพียรเป็นจักร นะเป็นอาทิดังนี้ สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคก็ย่อมตรัสเทศนาเรียกชื่อว่าปริขาโล เป็นบริขารนะคะที่สำหรับสำหรับใช้ เป็นอุปมามันก็เครื่องเครื่องจักรรถ ไม่อย่างนั้นรถก็เดินไม่ได้ ก็เดินเดินไม่ได้ก็ ทางจะไปถึงอริยมรรคมันก็ไม่มีหวัง ใช่แต่เท่านั้น สัมภาระอันมาแล้วในพระบาลีมีคำกล่าวว่าเยเกจิชีวิ ตะปริขาลา ปริขารคือเครื่องสัมภาระอันจะยังชีวิตให้ประพฤติเป็นไป อันใดอันหนึ่งบรรพชิตพึงแสวงหาเป็นอาทินี้ องค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคตรัสเทศนาเรียกชื่อว่าปริขาโล แสวงหาบริขาร เพื่อเป็นเครื่องใช้ที่จะบำรุงสำหรับเพื่อจะให้ได้มรรคผลนิพพานมีอันเดียวค่ะ ปฏิบัติเครื่องใช้ที่จะได้สะดวกแก่การปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผล ในบทคือเภสัช เภสัชปริขาลัง องค์สมเด็จพระผู้พระบรมศาสดา ตรัสเทศนาประสงค์เอาปริขารศัพท์นี้ให้แปลว่าสัมภาระ คือเป็นบริวารเครื่องแวดล้อมจึงจะควรในอธิการนี้ ก็ไม่ไม่ใช่บริขารนะแต่ว่าเป็นบริวาร ก็อนุญาตให้ใช้ แท้จริงวัตถุอันเป็นการแห่งหมอ อันเป็นที่สบาย ของพระภิกษุอันเป็นไข้ขึ้น ชื่อว่าสัมภาระบ้าง ชื่อว่าบริวารบ้าง เพราะเหตุว่าวัตถุ ที่เป็นการแห่งหมอ เป็นที่สบายของภิกษุไข้นี้เป็นเครื่องแวดล้อมของชีวิตและชื่อว่าสัมภาระนั้นเพราะเหตุวัตถุที่เป็นการของหมอ ไม่ให้ช่องไม่ให้โอกาสที่จะยังอาพาธจะทำให้พินาศแก่ชีวิตบังเกิดขึ้นได้ ยานี่ คือเป็นเครื่องห้ามปรามไม่ให้โรคภัยเกิดขึ้น ท่านบอกว่า ไม่ให้ช่องนะ ที่จะทำให้จะทำให้พินาศแก่ชีวิตบังเกิดขึ้นได้ ย่อมปกครองรักษาชีวิต จะประพฤติเป็นไปสิ้นกาลช้านานฉันใด ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะยังชีวิตให้ประพฤติเป็นไป สิ้นกาลช้านานฉันนั้น เพราะเหตุการณ์นั้น องค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาค จึงตรัสเทศนาว่าปริขาโลดังนี้ เรียกว่าบริขารนะฮะ อัฏฐ วิกหะว่าวัตถุที่เป็นการแห่งหมอคือยาน่ะ เป็นที่สบายของพระภิกษุเป็นไข้ เป็นเครื่องแวดล้อมของชีวิตวัตถุนั้นชื่อว่าคีลานะ ปัจจัยเภสัชบริขาร มีอรรถรูปว่า เครื่องของชีวิตมีน้ำมันและน้ำผึ้งและน้ำอ้อยเป็นต้น ที่หมออนุญาตตกแต่งไว้ ให้เป็นที่สบาย ของชนอันเป็นไข้ ชื่อว่ากีลานะ เป็นปัจจัยเภสัชบริขาร บัณฑิตพึงรู้ว่าพระภิกษุพิจารณาด้วยอุบายปัญญา แล้วและเสพซึ่งกีลานะปัจจัยเภสัชบริขาร จะทำอะไรทั้งหมด ต้องพิจารณาด้วยปัญญา เพราะว่า ปัญญานี่แหละจะเป็นเครื่องทำลายกิเลสนะคะอย่างอื่นไม่มี ปัญญาเท่านั้นที่จะประหารกิเลสให้หมดจด ได้การจะทำอะไรเนี่ยจะต้องใช้ปัญญาทุกอย่าง แต่ปัญญาในที่นี้ล่ะไม่ใช่วิปัสสนาปัญญานะ เป็นปัญญาที่เป็นบริขารเพื่อป้องกันแวดล้อม ห้ามกันไอ้ ปัจจัยที่จะ เป็นปัจจัยให้กิเลสเกิดขึ้น นี่ต้องมีปัญญาทางนั้นนะคะ นี่ถ้าไม่เช่นนั้นไม่มีปัญญาอย่างนี้แล้ว วิปัสสนาปัญญาเนี่ยเกิดไม่ได้ เพราะงั้นการปฏิบัติเนี่ย จึงจะต้อง มีเหตุมีปัจจัยช่วยเหลือทุกอย่าง ว่า จะกินข้าวยังไงจะไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นจะสรงน้ำยังไงจะใช้จีวรยังไงจะกินยายังไง นี่ต้องมีทุกอย่างเลย นี่ถ้าเรา พูดถึงพระวินัยแล้วโอ้ย สำหรับเรานี่ก็ไม่มีวินัยนะฮะ แต่ก็ต้องมี ปัญญา เวลาเข้าไปปฏิบัติวิปัสสนาก็จะต้องมีอุบายปัญญาเหมือนกันถ้าไม่เช่นนั้นก็กันกิเลสไม่ได้ พระที่มีวินัยก็เพื่อกันกิเลสเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่มีอุบายอย่างนั้นแล้วยาก ทีนี้เราอยู่บ้านเนี่ยเราอยู่บ้านเนี่ย เราจะใช้อะไรทุกอย่างเราจะทำอะไรทุกอย่าง ต้องทำเพื่อกิเลสทั้งนั้นใช่ไหม เราอยู่บ้านเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะทำอะไร เพื่อกันไม่ให้กิเลสเข้า จะกินข้าวหรือจะทำอะไรหรือจะไปไหนหรือไม่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ก็เพื่อกิเลสทั้งนั้น เป็นไปด้วยอำนาจของกิเลสทั้งนั้นทำไปเป็นที่สบายแก่กิเลสท่านว่าอย่างนั้น ไม่มีแล้วที่จะทำอยู่บ้านแล้วจะกันกิเลสได้ ยากเต็มทีค่ะ ถ้าเราพิจารณานี่ออกไปอยู่วัดแล้ว พระภิกษุเนี่ยไปอยู่วัดแล้วนะ ไม่ใช่อยู่ในบ้านนะออกจากบ้านแล้วนะ แต่ยังงั้นยังจะต้องอาศัยปัญญาพิจารณารอบคอบละเอียดละออถึงแค่นี้ นับภาษาแต่เราที่ออกจากบ้านยังไม่ได้ ออกก็ไม่ได้ แล้วก็ ก็แก้ว่า เขาก็แก้ว่า ทำไมเขาจะออกไม่ได้ แต่เขาไม่เห็นมีประโยชน์ไม่จำเป็นจะต้องออกไปอยู่ในบ้านก็ทำได้เขาก็เลยแก้ไปว่าอย่างนั้นไม่จำเป็นจะต้องออกถ้าจะจำเป็นทำไมเขาจะออกไม่ได้นี่ แต่ที่เขาไม่ออกเนี่ยเพราะเขาไม่ เขา ไม่เห็นความจำเป็นอย่างนี้ แม้เขาจะอยู่แวดล้อมด้วยกิเลสนี่เขาก็ยังสามารถจะทำได้ นี่แหละแต่ถ้าเรามองดูเนี่ยวินัยของพระภิกษุนะที่ทิ้งบ้านทิ้งเรือนไม่มีลูกเต้าลูกเมียที่จะเป็นเครื่อง ปริโภทะทรัพย์สมบัติ แต่ยังงั้นยังจะใช้อะไรแต่ละอย่างเนี่ย ยังต้องอย่างนั้นเนี่ยกินข้าวก็แหมพิจารณาเราอยู่บ้านกินได้ นี่เราทำกับข้าวกินเนี่ยเราต้องกินเพื่ออร่อยแล้ว ใช่ไหมไม่อร่อยเราก็ไม่ทำสิแสวงหามาทำเนี่ยก็เพื่อจะให้มันกินอร่อยนี่อย่างนี้เพราะงั้นเราทำอะไรทุกอย่างนะอย่านึกเลยว่ากิเลสนะจะไม่เข้าเว้นแต่จะเข้ากับตัวเธอดิ โดยเหตุผลแล้วมันไม่ได้ละค่ะ เนี่ยนี่ดูสิคะ เอาละแค่นี้พระภิกษุนี่นี่ก็ยังอยู่ใน ปัจจัยนิสิตศีลนะคะใช้ยาเท่านั้นแหละเนี่ย ไม่ใช่กินข้าวหรอกเพียงใช้ยาเท่านั้น เห็นไหมยังต้องพิจารณาอย่างนี้เนี่ย ของเราก็จะกินยา เพื่อ เนี่ย กัน ไม่เป็นโรคกลัวจะตายเนี่ยกลัวจะตายกลัวตายทำไม กลัวตายอ่ะของเรานี่กลัวตาย เพื่อมีลูกมีหลานห่วงทรัพย์สมบัติเพื่ออย่างนั้นอย่างนี้ลูกยังเล็กอะไรแต่อะไรยังไปไม่ได้ยังเพื่อคนนั้นคนนี้ใช่ไหมของเราน่ะ เพื่ออย่างนี้รักษาตัวกินหยูกยาของท่านไม่ใช่อย่างนั้น กินหยูกกินยาเพื่อจะฉันยาเนี่ย เอาชีวิตไว้ให้อยู่เพื่อจะได้ปฏิบัติให้บรรลุมรรคผลนิพพานนี่เห็นไหมมันผิดกันนะไม่เหมือนกันหรอก ถ้าไม่ใช่เพื่อกิเลสของเราโอ้ยยังเป็นห่วงอยู่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรแต่หลายที่ยังไม่อยากตายเนี่ยบางคนก็ ขอให้ทำนั่นเสร็จซะก่อนจะตายก็ไม่ว่าแล้ว อย่างนี้แต่ว่าที่จะอยู่นะเพื่อจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่จะอยู่เพื่อปฏิบัติและมรรคผลนิพพานเหมือนอย่างกับท่านไม่ใช่อย่างนั้น